เอาครับกลับเข้ามาสู่บรรยากาศการถ่ายทอดสดครับ กับ Toyota Racing Car Thailand สนามที่ ห้า ครับ เมื่อกี้มีคนถามว่าที่ไหนฮะ ก็พีระเศรษฐกิจพัทยาครับชลบุรีนั่นเองครับ จะมาดูไหมฮะ มาเลยฮะ
มาเลยมาเลยพี่ละเซอร์กิตยินดีต้อนรับนะฮะการแข่งขัน Toyota Racing Car Thailand นะฮะ
ก็ตอนนี้เข้ามาสู่การแข่งขันในรุ่นที่ เก้า กันแล้วครับ พี่น้องครับ
อ่ะประกาศเลื่อนรถด่วนเลยนะฮะ
นี่ฮะ เรามาดู
นอหนูยอยักษ์เจ็ดศูนย์หกห้าชัยภูมิปอปาหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งกรุงเทพ
รุ่นนี้รถเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ารายชื่อกี่คน
ต่อเต่าสองศาลาสองหนึ่งหกศูนย์กรุงเทพกอไก่วอแหวนเก้าสี่ห้าสองกรุงเทพดอชดาเก้าสามหกห้ากรุงเทพเคลื่อนย้ายรถด่วนนะฮะ
รุ่นนี้ฮะสามสิบห้าคันครับ คุณพระเยอะจริงๆนะฮะรุ่นนี้ครับ ซี สามแปด ครับเพียบเพียบเพียบ โอ้โห เยอะจริงๆครับ เดี๋ยวลองดูฮะ นี่ฮะ ใครที่เป็นสาวกอะไรนะพี่โม
มิตซูบิชิ
มิตซูบิชิใช่ไหมจิตวิญญาณ
จะขับสี่ขับสองเทอร์โบ
Evolution
เอ็น เอ มา มามาระยองจัดมาให้แล้ว
สดดีครับ ไม่มีเทปครับ สดครับนะครับ ถ่ายทอดสดครับ คุณแบงค์โลกก็รู้นะครับ สดนะฮะ มาดูได้นะครับคุณแบงค์นะครับ คุณชายคุณากรนะครับ ก็บอกแก้วแก้วแก้วฮะป๋าเจมบอกว่ามันมากนะครับป๋าเจมต้องมาด้วย มาแข่งเองด้วย
อ่ายังไงเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ย
นะครับ นะมาเปล่านะครับคุณสมเจตนะครับ
นะ
เชียร์ใครก็เชียร์เข้ามาครับ เชียร์เข้ามาครับ เราผ่านมานี่ฮะ เรามีทั้งหมด สิบแปด รุ่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวเวลาถ่ายทอดสดช่องไหนล่ะครับอ่าเราอยู่ที่ช่องนิวสิบแปด
ครับ
เวลากี่โมงครับพี่โม
ครับ อ่าบ่ายสองถึงบ่ายสามนะฮะ
ครับ ใครที่
ตอนนี้รายการปกติออโต้สไปซี่นี่จบเที่ยงครึ่งพอดีตอนนี้นะฮะ
อ๋อ เพิ่ง on air ไปนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอมาดูกันสดๆได้ครับ บ่ายสองโมงตรงนะครับ ช่องนิวสิบแปด นะครับ
จ้ะ
ดิจิตอลทีวีนะครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะฮะที่อยู่ฝั่งอัฒจันทร์ที่เข้ามาดูด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แหมมาเชียร์นักแข่งกันถึงขอบสนามเลยนะครับ ดูตรงนั้นครับก็เปิดมือถือดูได้นะครับไปที่เพจนะฮะ
ครับ
บางคนงง เอ๊ะเขาดูตรงไหนเพจนะครับ
ครับ
Racing Car
Racing Car Thailand Channel
นะครับ กดดูได้เลยครับ มมองผ่านมือถือไปด้วย ฟังเสียงในสนามไปด้วยฮะ เปิดมือถือเลยฮะ ดูได้นะครับ
เอฟ หก ยู แข่งตอนไหน เอฟ หก Retro Car นะฮะ แข่งต่อจากรุ่นนี้
ใช่ครับ Retro Car ต่อจากรุ่นนี้ครับ ดูยาวๆเลยครับพี่
เห็นไหมครับ มิตซูบิชิ อี คา มิตซูบิชิ ซี เค ไทเบน มิตซูบิชิ อี เอ็กซ์
ครับ
หรือว่า อี โว สายพันธุ์ต่างๆ รวมไปถึงโค นะฮะ มิตซูบิชิโค
เขา
เยอะครับ
เขาเขา มิตซูบิชิเขา โอ้โหรถเยอะ รุ่นนี้นะครับ เห็นเห็นแล้วครับเนี่ย grid start ที่สองครับมาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ grid start ที่สองครับนี่ครับ
ประธานมาพบสุข
คุณประธาน
บ้านเรือเล็ก
บ้านเรือเล็กครับใครที่ชอบเล่นเรืออะไรฮะลองไปดูได้ครับ
ไปฝากเรือเขาได้
ไปฝากเรือกับเขาได้ครับนี่ครับท่าน้ำนนท์นะลองไปดูครับนี่ฮะประธานสู้ๆนี่แหละครับที่เขาบอกว่าเวลาลงดีนะครับดีขึ้นทุกสนามเลยนะคุณประธานนะครับเวลาลงทุกสนามนะพี่โม
เออแล้วอันดับที่หนึ่งวิสิพงษ์ชาดาที่แข่งรุ่นเมื่อสักครู่จะเข้ากิจหรือเปล่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ คงน่าจะวนใช่ใช่นะน่าจะวนมาใหม่เพราะเมื่อกี้รถประดึงประดึงไง
อ่าอ่าอ่า
อ่านี่ฮะนี่ครับสองหกเจ็ด
อ่านี่มีบางกรวยครับ
นี่ครับ
สองหกเจ็ดทัศนัยนุ่นแก้วกับเวลา qualify หนึ่งนาทีหนึ่งห้าจุดศูนย์เจ็ดสี่
นี่ สู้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 ครับนี่ฮะโอ้ส่งประกวดโดยพี่หมีบางแควฮะ
รู้สึกพอเราทำการแข่งขันรุ่นนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้น อีก อี พี หนึ่งนะฮะของ Racing Car Thailand Channel นะเป็นครึ่งบ่ายนะฮะ
อ๋อแชร์
เพราะนั้นนะเดี๋ยวช่วยกันแชร์เพจ Racing Car Thailand นี้ด้วยนะฮะหลังจากจบการแข่งขันในรุ่นนี้นะฮะ
ครับ
เราต้องแชร์กันอีกหนหนึ่งเลยนะฮะ
ครับ
ขอความร่วมมือด้วยนะฮะเอาละครับคันนี้มาแล้ว
ใครเอ่ย มาแล้วนิติพงศ์จิตตหงส์ครับสี่หนึ่งห้าครับสู้ๆครับพี่ อ่าเนี่ยครับ อะไร เก่งพิมพ์มาบอกว่าใครเอารถผมไปแข่ง
ใครใครใคร ใครใครใคร
จะไปรู้เหรอเออรถก็อยู่คุณกุญแจรถก็อยู่กับคุณปัดโท
งง ตะกี้ซูบารุใช่ไหม
อือหือ
นี่หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งสุริยาทองอิน
นะ
คันนี้เป็น เอ็น เอ ครับ เอ็นเอ
เอ็นเอ นะสู้ๆครับสุริยา นะครับมา
เอฟ ซี ตั้มโลบาซิ่ง
แหมมี เอฟ ซี บ้านเรือเล็กด้วย
ครับ
นะครับ
มาหมายเลขห้าศูนย์ศูนย์ใครเชียร์เปอร์โย <laughs> มาแล้วฮะจุลเทพสุพรรณรัตน์ อันนี้
นี่ฮะ
my friend
นี่นี่ my friend my friend จุลเทพ
คือ my friend ก็ไม่ได้ใช้มิตซูบิชินะฮะ
ใช่ แต่เธอ
แต่
เฟนนะขับแหมไม่เฟนเลยนะเราอ่ะโอ้โหขับดุมากนะแหมนี่
อ่า
สู้ๆครับ ปีกัวปีกัว ไปโยนะฮะ
รถฝรั่งเศส
นะฮะอ่ะนี่ฮะรอจะออกปากทางพิษนี่นะฮะหมายเลขใช่ใช่ใช่กลับไปแปะรถก่อนไปดูรถนะฮะตรวจความพร้อมครับนี่ฮะมาแชร์ดูว่าแล้วค่อยปล่อยลงไปนะครับ
วิสิพงษ์ชาดาใช่ไหม คันนี้แรลลี่เทคนะฮะหมายเลขหกเจ็ดนะฮะนภัสโพธิอัดอันนี้เทอร์โบขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ ครับ หมูบินหมูบินสู้ๆหมวกกันน็อกนายเนี่ยเงาตลอดเลยนะทุกสนามนะหมูบินนี่เงาวิ่งเลยนะ
อ่า
นะ ดูแลดีเหลือเกินนะ ใครที่อยากหาอุปกรณ์นะ ใครที่แบบอยากดีชุดแข่งก็ลองไปดูครับ
อ่า
เอส ซี ฮะ เอส ซี Group ฮะคุณหนึ่งฮะมาอยู่ใช่ไหมจัดบูธอยู่ข้างล่าง
มาแล้ว จัดบูธ หรือหรือล้อสวยๆก็มาดูนะเรามีมาโชว์นะจากโรต้านะฮะ
ใช่ครับมีใช่ครับนี่ครับหมายเลขสองสองสองครับพี่โมครับ
เค พี เอส สองสองสองธีรพัฒน์พิมพาเรือ
เฮ้ยเกาหลีแน่ <laughs> อันยองอันยองครับแซวนะยองนะพี่รพัฒน์สนุกสนุกกันครับ
อ่ะเขาในในเพจเขามีอะไรใครขโมยรถ <laughs> สุบดุสุบดุ
นั่นแหละ เออเออใครขโมยรถกันอยู่นั่นน่ะสองคนน่ะลุงหมีกับเอ่อตะเก่งอ่ะ
อ่ามาสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้าครับ นันทชัยทวินมาศมาอีกแล้วเจ้าฉลามอี
<laughs> ฉลามโอ้โหสู้ๆครับฉลามครับนันทชัยสมินมารถสวย
เอ็กซ์ นี่ Super เอ็น เอ
ไปไปเราไปบุรีรัมย์กันนะไปด้วยกันนะครับ
นะ เป็นเครื่อง สี่ บี สิบเอ็ด ที่ไม่เทอร์โบนะฮะ
<laughs> โอ้โหในเพจนี้เขาเดือดกันหน้าดูเลยครับเขาหยอกกันหน้าดูเลยแซวกันหน้าดูเลยแซวกันยับเลย
เขาเขาแซวแซวกัน
โอ้โหครับ
เออต่อมาครับสี่สามเก้าครับวัฒนศักดิ์คงมั่น
ไอ้อะ นี่ สู้ๆครับพี่
อ่า
สี่สามเก้านะไปเอาที่หนึ่งนะพี่นะเอาให้สุดยอดเลยรับถ้วยนะพี่นะ
คันนี้เทอร์โบขับเคลื่อนสองล้อหน้า
ครับ เขาแซวกันเขาหยอกกันอ้าวออกมาแล้วนี่แหละฮะ
เอามาครับ นี่ครับกริดสตาร์อันดับที่หนึ่งครับวิสิตพงษ์ชาดา
นี่นะ อันดับที่หนึ่งครับออกมาแล้วครับไปแปะมาแล้วครับเรียบร้อยครับ เห็นไหมรถแข่งแป๊บเดียวทีมงานสุดยอดนะครับป้ายห้านาทีจากแฟนผมเองครับ ห้ามจีบนะฮะขอร้องฮะ
จ้า
นี่ฮะป้ายห้านาทีครับโตโยทรายครับขอบคุณมากครับ
อ่ะสามสองห้าคันนี้ครับ
จากไหนครับ
วี พี สามสองครับ
บี พี สามสอง อีกคนหนึ่งครับนี่ครับ กิตบุญ
พรามณี
อ่า อะไรห้าห้าอะไรอ่ะใบหวยอ่ะ
ไอ
<laughs> สู้ๆครับ สู้ๆครับโอ้โหดูดีครับ ยาวมากครับพี่โม
อื
เยอะจริงๆรุ่นนี้นะครับ
ม
นี่ครับ วี พี สามสอง อีกคนหนึ่งครับ
สามสองหกคันนี้ครับณัฐวุฒินุชทัศน์คันนี้ซูเปอร์ เอ็น เอ
ครับดูนัทดูอิดนะครับณัฐวุฒิบุตรทัศน์นะครับนุชทัศน์
อ่านัดดูอิดฮะ
อ่าสู้ๆครับ อะไรครับ ในเพจครับอะไรกันครับใครขโมยรถกันไปขโมยรถกันมาอยู่นั่นนะครับนะ ตามโลบาบางกรวยสู้ๆอ้าวโจซูบารุหมาเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวดู
อ่ะ นี่น้องใหม่ วี พี สามสองครับอันนี้ครับ
นี่ นี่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 
หมายเลขสองสี่ทัศนีคุณานุศาสตร์
นี่ครับนี่ครับ สู้ๆนะคะ
เอ่อผู้หญิงผู้หญิงเขาจะมีคนขับสองคนนะฮะ
สู้ๆนะครับ ใช่ใช่รถสีชมพูหวานแหววเลย
เอ่อผู้ชายขับคน
ใช่ครับ
ผู้หญิงขับอีกคน
ใช่อ่ะดีครับ ทักทายครับ เดินไม่ทั่วสนามเลยครับผม ติดผ้าครับ อ่า
อ้าวเอกชัย
ลงเฮ้ยลงอีกแล้วเอกชัยเฮ้ยไม่เหนื่อยแล้วพี่นะ
เฮ้ยเอ้ยฉ่ำ ฉ่ำตลอด
เออ ไปพี่ไปพี่ เอ อี พี่อย่าไปยอมเขาพี่ เรา ทวงคืน เอ อี
อ่า
พี่โมใส่ เอ
มนเมืองมีน
มนเมืองมีนนะครับ
หมายเลขแปดแปดสาม
S ว่าโอ้โห
ประสบโชคแสนพรชัยยาชิโยดะ
โอ้โหน่ารักจุงเลยนี่
เอสวาย Auto
เนี่ยฮะ นี่ครับประสบโชคแสนพรชัยเท่ครับพี่หมวกเท่มากเลยครับพี่สู้ๆนะครับอ่าสู้ๆครับ ตากล้องนี่ก็พยายามตีลังกามุมหลายมุมนะฮะมุมเสยมุมเหงยนะฮะมุมแหงนมุมโอ้โหสารพัดมุมฮะแต่ระวังฮะ อย่าไว้ใจนะพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ อีกคันหนึ่งครับสามสองสี่ครับ
ประกาศนะ
สามสองสี่ครับนี่ครับปัญญาคนเพียรครับโอ้โหสามสองสี่ครับสู้ๆนะปัญญา
ปากทางพิษนะปากทางพิษเรามีเวลาห้านาทีเท่านั้นนะฮะเราจะจำกัดเวลา
ไปนะครับชุดสวยรถสวยโลบาเท่นะครับนี่ฮะโอ้โหแล้วหลังๆแล้วครับ
เพราะฉะนั้นออกมาให้ทันนะ
อันนี้นี่ครับท้ายๆครับ นี่ครับเห็นไหมฮะรถเยอะทีเดียวครับมีหลายหลายรุ่นหลายหลายคนเลยครับโอ้โหตากล้องเดินไกลนะคราวนี้ตากล้องเดินไกลนะเก่งนะ ขยันมากเลยนะเดินไปถึงกริดนู่น นะ
บ่ายสามนาทีจากนิโตะเฮดเดอร์เทอร์โบนะฮะ
อ่าบ่ายสามนาทีทีมงานออกครับเหลือไว้หนึ่งท่านอ่ะ
อ่ะยังได้อีกคันหนึ่งครับ
ได้คันครับ
หนึ่งห้าแปด
ครับใครเอ่ยพี่โม
หนึ่งห้าแปด
ปานเทพปานสุวรรณสู้ๆครับพี่ โอเค เอาละครับได้เห็นหน้าชมหน้ากันหลากหลายรุ่นเลยนะฮะหลากหลายคนเลยนะครับพยายามนะฮะรถมันไกลจริงๆฮะ
ช่างภาพเราก็ต้อง ขยันเดินนิดนึง
ใช่ครับเอาเฮ้ยยังได้อีกครับหมายเลขสามร้อยครับ
เอาสามศูนย์ตุลพาทีทิน
นี่ฮะตุลพาทีทินครับสู้ๆครับตุล
ตอน
ป้ายหนึ่งนาที
ตอนนี้ปากทางพิษเรามีเวลาห้านาทีนะฮะเพราะนั้นเอารถแข่งออกมาให้ทันนะฮะ
ครับ
ไม่เช่นนั้นจะเป็น pit start นะฮะ
ครับ ใครที่รอรุ่นไหนยังไงครับพิมพ์กันเข้ามาครับนี่ครับพี่น้อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับในเพจนะครับ
ครับพอหลังจากจบรุ่นนี้เดี๋ยวเราจะสับเปลี่ยนคลิปนะเดี๋ยวรับชมคลิปใหม่นะฮะของ Racing Car Thailand Channel นะฮะในการแข่งขันรุ่นช่วงบ่ายนะฮะเป็นรุ่น ยิ่ง ทวีความมันนะฮะรุ่นใหญ่ขึ้นนะฮะ ติดตามได้ตลอดทั้งวันเลยนะจ๊ะ เอานะครับเร่งมือนิดนึงนะฮะเอาสาวๆทั้งสามคนเดินขบวน นำมาโดยโตโยต้า แล้วก็นิโตะเฮดเดอร์เทอร์โบ มี อี โว ด้วยดูยันจบแน่นอนเอาละครับใครชอบเป็น เอฟ ซี อี โว เนี่ยต้องดูรุ่นนี้เลยนะฮะ มีซูบารุด้วยขอบอกอ่าไป formation lap ครับ รถแข่งขันทั้งหมด สามสิบห้า คันนะล้นกริดอีกแล้ว <laughs> ผมผมเห็นซูบารุของเก่งเซอร์วิส <laughs> ที่โดนขโมย
เหรอ
ใครขับใครเป็นคนขับ
ใครใครเขาของเขาไป
<laughs> นี่ไงนี่ไง
อ๋อใครเป็นคนทำแหม ไม่รู้ครับเนี่ยเขาหยอกกันนะครับพวกนักแข่งนะครับพวกพิษเขาหยอกกันเองครับ แหมใครเป็นคนทำด้วยวะ โอ้โหแป๊บเดียวครับ แม่ผ่านไปแล้วครับ นี่เข้าสู่รุ่นที่เก้าครับครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางครึ่งทางครึ่งทาง
ใครที่อยากดู retro car นะครับพวกเอ่อ
ต่อจากรุ่นนี้เลยนะ
รุ่นนี้ฮะ
ช่วยกันแชร์เพจ Racing Car Thailand
นะครับ
หลังจากนี้หลังจากรุ่นนี้ด้วยนะฮะ
ครับ เอฟ ซี โอ้ยมี เอฟ ซี Pitty ครับโอ้โหขอวาร์ปหน่อยครับ นะฮะ เอฟ ซี โอ๊ตสไลด์ออนด้วยโอ้โหไม่ธรรมดา มาครับมาครับเข้ามาครับเชียร์ใครรักใครชอบใครพิมพ์เข้ามาครับนี่คุณวุฒิชัยบอกเชียร์โอ้โหคุณวิชัยคุณเชียร์เยอะขนาดนี้คุณเชียร์ทั้งเลสเลยดีกว่าครับ <laughs> ผมอ่านไม่หมด ยี่สิบ ยี่สิบสี่ สามสองห้า สามสองหกเชียร์สุดใจอ่าคุณก้องรถเลิศเชียร์น้าหนวด วี พี สามสองนะครับ คุณอซิมอะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยผมอ่านไม่ออกครับบางบางยะอะไรเนี่ย อ่า เอฟ ซี คุณนิติพงศ์ครับ สี่หนึ่งห้าซูบารุที่ราบสูงนะครับจากน้องฟ้านะครับ
เขาบอกมีที่รับสูงที่รับต่ำ
อื
<laughs> เล่นต่ำเล่นสูง
มเหรอ ตายแล้ว สนุกกันใหญ่เลยนะในเพจอะสนุกกันใหญ่เลยนะ นะครับ เอฟ ซี วี พี สามสอง มี อี โว ด้วยดูยันจบแน่นอนใช่ครับคุณชัยนัทครับดูยาวๆครับมีทุกรุ่นครับ อ่ามาครับคุณยายยายคุณหนูขี้บ่นบอกว่าสามหนึ่งสามสู้ๆนะจ๊ะน้าหนวดยี่สิบสู้ๆนะครับ มาร์คมาเควสเก้าสามเฮ้ยมีมาร์คมาเควสที่ไหนเรานั่นมันโมโต จี พี เขาบาดเจ็บเขาไม่ได้เล่นแล้ว นะครับ เอฟ ซี Pitty โอเค มันก็ พิตตี้น่ารักไงใครๆก็เอฟ
อืม
ซี นะครับ
ผมอยากรู้ใครขับเก่งเซอร์วิส
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็รายงานกันเองฮะในเพจนะพี่โมเขาสังเกตดีๆฮะ เอ่อหกรอบสนามครับพี่น้องครับหกรอบสนามด้วยกันนะครับ ธงเหลืองแดงเนี่ยมัน สัญลักษณ์ธงเหลืองแดงนะครับหลายๆคนงงครับคืออะไรครับมันอาจจะมีแท็กรื่นอยู่บ้างนะครับ
จากเรื่องมีคราบน้ำมันนี่ไงตรงนี้ไง
อะไรเงี้ยนี่ให้ระวังนะครับ
มีโปรยโรยปูนขาวไว้
โรยปูนขาวไว้นะครับให้ระวัง
แต่แซงกันได้
ได้ครับ แต่ใช้ความระมัดระวังครับ
จ้ะ
อ่ะมาดูครับเดี๋ยวปล่อยตัวครับ
เอาครับเริ่มทำการสตาร์ทนะ ในรุ่นของ ซี สามแปด Mitsubishi Racing Car นะวิสิพงษ์ชาดา จัวหัวขึ้นมาเรียบร้อยแล้วฮะตามมาด้วยประธานมาพบสุข แล้วก็หมีบางกล้วยนะฮะทัศนัยนุ่นแก้ว เอาละครับตอนนี้นะวิสิพงษ์ชาดาแม่มีกันชนหน้ามีริ้วรอยจากรอบเมื่อสักครู่นี้นะเอาละครับตอนนี้นะรักษาทรงกันไว้รักษาทรงกันไว้ก่อนนะเพิ่งรอบแรกเท่านั้นนะ ประธานมาพบสุขนะฮะ บ้านเรือเล็กนะเอาละครับตอนนี้อันดับที่สองอันดับที่สามทัศนัยอันดับที่สี่อนุวัฒน์ขัดเกลาอันดับที่ห้าจุลเทพสุพรรณรัตน์นะฮะ ชาวสาวกมิตซูบิชินะจับตาดูกันให้ดีนะ เขาบอกว่าอ่าอีโวชั่นนี่เป็นอะไรที่น่าดูนะอยู่ในสนาม circuit นี่ เอาละครับประธานมาพบสุขตามมาก่อนนะฮะ อ้าวเปอร์โยครับเปอร์โยมีเปอร์โยหนึ่งคัน ตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่เอ่ยเปอร์โยอยู่อันดับที่ห้า my friend เอาครับชุดทางตรงมาแล้วฮะชุดทางตรงมาแล้วครับวิสิพงษ์ชาดาครับ high boost เลยครับ high boost ครับทางตรงฮะประธานมาพบสุขครับอยู่วิ่งอยู่ในคลาสเดียวกันด้วย open ขับเคลื่อนสี่ล้อ มีซูบารุอีกหนึ่งคันครับจุลเทพอ๋อไม่ใช่ครับ จุลเทพนี่เปอร์โยนะโอ้เก่งเซอร์วิสมาจากไหนครับ ซูบารุสองคันมาแล้ว ใครขโมยรถเก่งเซอร์วิสไปขับมารายงานตัวด้วยเอาละฮะเอาละฮะ วี พี สามสิบสอง ใน race นี้นี่รถบอกว่าทำมาเนียนมากจริงๆนะสนามที่ห้านี้นะเซตมาแบบ full team เพื่อที่จะไปวิ่งบุรีรัมย์กัน แม่ ตอนนี้นะขอดูอันดับกลางๆนิดนึงนะตอนนี้หนึ่ง สองนะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเรามาดูกลุ่ม อันดับที่สิบนิดนึงนะได้ข่าวว่ามานะอันดับที่สิบนะฮะ
โอ้โหครับมาครับนี่ฮะหมายเลขสองศูนย์ครับผู้นำครับตามมาด้วยครับประธานมาสุขนี่ฮะตัดไปกลุ่มแล้วครับ
นี่กลุ่มมาแล้วครับกลุ่มประมาณกลุ่มที่สิบครับ
นี่ฮะ หกเจ็ดนะฮะแปดฮะอันดับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับมาครับมาแล้วฮะ
นี่ กลุ่มนี้ดีกว่ามา
นี่ฮะมาเพียบเลยฮะเอาแล้วครับนี่ครับหมายเลขหกเจ็ดครับ
ผีวัดพิมพาเรือ
อืมยังไงฮะพี่โมอ้าว ไปแล้วครับ หาลายของตัวเองครับหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
นี่อันดับเจ็ดครับสุริยาทองอินครับซูเปอร์
สุริยาทองอิน
เอ็น เอ ครับ นี่ครับตามมาด้วยหกเจ็ดครับเอาโดนโอบนอกครับฉลามเล่นนำไปแล้วครับฉลามขอแรงหน่อยฮะไม่ยอมครับหกเจ็ดสปินขึ้นมาครับไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับโอ้โหฉลามรถหล่อจริงๆครับ
อ่า บอ body เบาครับต้องบอกว่า body คันข้างหน้านี่เบากว่าเพราะว่าแลนเซอร์ที่เป็น อี เอ็กซ์ เนี่ยน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ
อ๋อนะครับ และมันมีอะไรอยู่ข้างหลังด้วยนะครับนั่นนะฮะ
เก่งเซอร์วิส
เหรอ ใครเอารถไป
<laughs>
<laughs> นี่ครับนี่ครับหมายเลขสองเจ็ดสองก็ตามสองเจ็ดเก้าบ้านนันทชัย
ฮะ
วินมาศใช่ไหม เนี่ยสองเก้าอะไรอ่ะหมายเลขอะไรสองเก้าสองเอกชัยอ่า โอ้โหเขาใช้เบอร์แปะมาหลายเบอร์ครับงงครับ
ไหน
นี่ไงฮะนี่ฮะนี่ครับนี่ฮะสองเก้าสองครับเอกชัยตั้งอะไรนะตั้งวันนี้สวัสดิ์นะฮะโอเพนนะฮะ
อ๋อ ตั้งวานิสวัสดิ์
อ๋อเจอแล้วครับนี่ครับเป็นไงครับนี่ครับซูบารุครับนี่แหละครับที่ตามหาครับอยู่ไหนครับ
<laughs> รู้แล้วรู้แล้วใครขับไป
โอ้รู้แล้วครับ ผมรู้แล้วครับว่าใครขับรถคุณครับคุณเก่งครับ แหม เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับเก่งเซอร์วิสนะครับนี่รถของเก่งนะครับกลุ่มเจ็ดแปดเก้าสิบครับ
ในกลุ่มเจ็ดแปดเก้าสิบปันเนี่ยอ่าอย่างที่บอกว่ามันๆเนี่ยแหละ
ใช่ครับเข้ามาเป็นก้อนเลยฮะนี่ฮะหนึ่งหกหนึ่งหนีครับหนึ่งหกหนึ่งนี่สุริยานะครับวิ่งอยู่หนึ่งนาทีหนึ่งแปดครับ แต่แต่ครับโอ้โหไล่ใหญ่เลยครับไล่ใหญ่เลยครับซูบารุคันนี้ครับ
<laughs> ไล่สุริยาทองอิน
อือหื
อ้าวขึ้นไปแล้วครับเอกชัย
อแล้วครับ อ่ารถแรงรถแรง
ขึ้นมาได้อีกหนึ่งอันดับก็เท่ากับว่าอยู่อันดับที่ แปด
อ่าเขาไล่ขึ้นมาครับไล่ขึ้นมาครับอ่าแล้วอันดับหนึ่งมาครับตัดมาดูกันนี่ครับ อะไรเนี่ยหมายเลขอะไรครับสี่หนึ่งห้านะฮะอยู่ในกลุ่มที่สี่นะครับอ่าห้าครับนี่ฮะ
อ่าสี่ห้า
ใช่ครับ สี่หนึ่งห้านี่นิติพงศ์ครับนิติพงศ์หนีอยู่ครับไล่กดดันหมายเลขเก้าสุดครับ
มิตซูบิชิกับซูบารุแน่นอนครับเอามา
ครับ อนิวัฒน์ขัดเกาครับอนิวัฒน์จะไปขัดให้เขาแล้วครับอนิวัฒน์กำลังไปครับไปเกาให้เขาครับอนิวัฒน์กำลังไล่ขัดเกาครับไปแล้วครับไปแล้วครับดูครับโอ้โห
เอามา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วซูบารุครับซูบารุซูบารุดีครับซูบารุดีครับ อีโวตามครับอีโวไม่ยอมครับอีโวไล่บี้มาแล้วครับอีโวครับไปขัดเกาฮะเดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูครับดูจังหวะนี้ครับ ที เอส ทีฮะโอ้โหไม่ได้ครับ
อื ม ตอนนี้กำลังขัดกันชนของซูบารุเงาแล้ว
โอ้โห สี่หนึ่งห้าครับนิติพงศ์ครับแล้วรุ่นเดียวกันด้วยครับคุณผู้ชมครับเทอร์โบขับสี่ฮะนะฮะเอามาดูคำนับหนึ่งกับสองครับมาดูคู่นี้ครับดูครับว่าเร็วขนาดไหนครับประธานมาพบสุขครับอันดับสองไล่บี้เข้ามาแล้วครับหมายเลขสองสองครับดูประธานมาพบสุขครับเขาบอกแล้วเขาเขาเปลี่ยนยางมาแล้วครับเวลาลงดีจริงๆครับเขามาใช้อาตองแปดอาเบิกใหม่เลยโอ้โห
อ่า บ้า
เบรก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 
<laughs>
โอ
วิสิพงษ์ชาดาเอาแล้วฮะวิสิพงษ์ชาดา
้
วี พี สามสองเรียกว่าเป็นรถเรือธงคันนี้เป็นเรือธงของ วี พี ของ วี พี สามสอง
โอ้โหมาครับเรือธงก็เจอเรือเล็กกันหน่อยครับ มาแล้วครับรอบสุดท้ายครับพี่น้องครับรอบสุดท้ายครับเรือธงกับเรือเล็กครับเรือธงหนีครับหมายเลขสองศูนย์ครับหมายเลขสองศูนย์ครับวิสิพงษ์ชาดาครับ open เหมือนกันครับ open เจอ open ครับเวลาโอ้โหเฮ้ยประธานมาพบสุขเวลาหนึ่งนาทีหนึ่งสองนะครับโอ้โหเบสครับสุดยอดฮะอ้าวนี่อีกกลุ่มหนึ่งครับหกเจ็ดครับตัดมาที่กลุ่มนี้ครับ
อ่า มา
หกเจ็ดนี่หกเจ็ดนี่อันดับเก้านะครับ
เอาเก้านภัสโพธิอาจนันทชัยทวินมาศนะฮะ
โอ้โห
กิติบุญพามเน
ครับไล่กันมาครับเอาแล้วครับนี่นี่ชมพูก็ผู้หญิงนะผู้หญิงนะครับ
เอาที่เห็นชมพูชมพูนี่ผู้หญิงขับอ่าผู้หญิง
นี่ครับมาดูที่หนึ่งครับที่หนึ่งมาเจอแล้ว
กำลังไล่นอกรอบ
เอาแล้วครับตัวแปรครับสามคันข้างหน้าครับเป็นรถช้าครับแล้วประธานมาพบสุขครับเข้าสู่ เอส หนึ่ง ครับกดดันวิสิตพงษ์ชาดาขอแหวกขึ้นมาครับรถช้าหลบได้ไหมหลบไปแล้วครับเข้าสู่ เอส สอง ครับนั่นมันรอบสุดท้ายแล้วครับมารอบสุดท้ายแล้วครับมาครับประธานมาพบสุขเฮ้ยเอาแล้วพี่โมเอายังไง
มาดูอีกสองคง เอาติดรถผู้หญิงด้วยโอ้
เฮ้ยหลบให้อยู่หลบให้อยู่เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับมาแล้วครับเรือเล็กเรือธงครับเอาแล้วครับแหวกซ้ายแหวกขวา
เรือเรือธงของวีพี เฮ้ยไฮบูทไฮบูทไฮบูท
เฮ้ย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 
นิดเดียว
โอ้โห แหมสุดยอดครับสุดยอดทั้งคู่ฮะยกนิ้วฮะ
นี่ยกนิ้วให้เลยครับอันดับที่หนึ่งครับวิสิพงษ์ชาดานะฮะจาก วี พี สามสองอันดับที่สองครับประธานมาพบสุขกับบ้านเรือเล็กเป็นไงครับเรือธงกับเรือเล็ก
เรืออ้าววิสิตพงศ์ครับพอได้ที่หนึ่งปุ๊บจอดเลยครับ โอ้โห รถมีปัญหาอ้าวมาดูดิครับโดนรถขโมยครับรถขโมยครับไอ้ยกมือให้ครับเอาไปครับเอาไปครับโอ้โห
โอ้มันก็ อันดับที่สามครับทัศนัยนุ่นแก้วอันดับที่สี่ครับเอกชัยตั้งวานิสวัสดิ์ที่ขโมยรถจากเก่งสวิตมาครับ
โอ้นี่ฮะ
อันดับ โอ้
คนนี้นี่เอง
ครับและอันดับที่ห้านิติพงษ์จิตตหงษ์ฮะเก่งสวินหารถแข่ง
เก่ง <laughs> ไม่เจอฮะ
ไม่เจอครับเพราะมาอยู่นี่ครับมารับอันดับที่สี่ในรุ่นนี้ไง
เยี่ยมฮะเยี่ยม
รถหาย
รถหายครับเพราะเมื่อกี้ไปขับสามประตูไงกลับมาเฮ้ยรถหายไปไหนวะ
อ่า
<laughs> โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้คุณมีนเขาบอกว่าภาคดีครับสนุกมากครับอ๋อนี่ฮะลงมาคุยเห็นไหมดีนะจบแล้วนะนี่ The Winner ครับจบแล้วแล้วเสียพอดีเลยอ่ะไม่น่าเชื่อฮะ
อ่า ใช่
นะครับสุดๆจริงๆไหมฮะสนุกไหม
เนี่ยฮะเรือธงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป service กันนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวต้องทำการแข่งขันอีก
ใช่ใช่ มันโอ้ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ
ในรุ่นของ เอฟ สี่ นะฮะ
โอ้มีคนเชียร์กรรมการสู้ๆด้วยเจ๋งอ่ะเชียร์ทุกคนเลย โอ้โห มันครับมันครับนี่ฮะ บอกแล้วครับเดี๋ยวเราจบเราก็จะมีขึ้นอีกคลิปหนึ่งใช่ไหมพี่โม
ใช่ครับหลังจากจบการแข่งขันในรุ่นนี้นะเตรียมรับชมคลิปที่สองของ Racing Car Thailand Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับอ่าใครที่อยากดู retro car ครับรุ่นหน้าครับเดี๋ยวจบจากรุ่นนี้ครับไปชมไฮไลท์ครับแล้วกลับมาชมกันใหม่ครับ